สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับอยู่กับซีรีส์ของทีมโคตรอวยนะครับขอแค่คุณมีตัวอวยครับ คุณก็สามารถผ่านด่านได้แบบง่ายดายเนาะ ซึ่งวันนี้ครับอยู่กับด่านของบอส arena ครับ hawkins นะครับสิบสองดาว ซึ่งบอส hawkins นะครับคุณสามารถปลดด่านมาเล่นได้นะครับจากตรงนี้ครับปราสาทสีขาวครับกดเข้าไปเลยครับ ด่านของ hawkins นะครับจะอยู่ล่างสุดนะครับซึ่งคุณครับจะต้องใช้แต้มครับในการปลดด่านมาเล่นอยู่ที่หนึ่งร้อยแต้มนะครับ ด่านของ hawkins นะครับเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากเป็นบอส arena ครับซึ่งมีความยากสูงสุดอยู่ตั้งสิบสองดาวเนี่ย ในสมัยนะครับที่ hawkins มาใหม่ๆนั้นเป็นด่านที่ค่อนข้างจะปราบเซียนก็ว่าได้นะครับ ด่านนะครับมันอวยแฟรงกี้ครับแฟรงกี้คู่หกดาวนะครับ แต่วันนี้ครับเป็นทีมโคตรอวยครับที่ทำให้คุณผ่านด่านนี้ได้แบบโคตรง่ายดายแถมไม่ต้องดองเธอนะครับ กัปตันก็คือจะเป็นโซคิงครับโซคิง super class หกดาวสีฟ้าครับ ลูกเรือครับก็จะมีซาสกิครับบอสตัวฟรีนะครับบอสของ อาร์ อีเวนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้คุณสามารถปลดด่านตัวนี้เอามาหากันได้เนาะ หรือถ้าหาขี้เกียจลงหาก็หาตัวละครที่สามารถล้าง buff อ่าบ้านกัปตันเอามาแทนกันได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอาโรบินจังครับห้าดาวของกาชานะครับ แล้วก็จะเป็นซันจิครับห้าดาวของกาชานะครับสีเหลืองนะซึ่ง แนะนำว่าดูดีๆนะครับเพราะซันจิเหลืองณตอนนี้มีอยู่ตั้งประมาณ สามสี่ ร่างมั้งค่อนข้างจะมีเยอะนะครับดูดีๆนะครับอาจจะสับสนกันได้นะ แล้วก็จะเป็นแฟรงกี้คู่หกดาวครับซึ่งถ้าหากคุณไม่มีจริงๆ หาตัวละครนะครับที่สามารถ buff เพิ่มเติมเอามาใส่แทนได้เหมือนกันนะครับ buff โจมตีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยเอามาใส่แทนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพื่อนครับก็จะเป็นแฟรงกี้คู่นะครับหกดาวนะครับ ถ้าหากคุณมีแฟรงกี้คู่หกดาวใช้เพื่อนโซคิงถ้าคุณมีโซคิงหาเพื่อนแฟรงกี้คู่แทนกันได้นะครับ ทีมก็ประมาณนะครับเป็นทีมโคตรอวยนะครับ จุดเด่นของทีมโคตรอวยก็คือ ผ่านง่ายแล้วก็ไม่ต้องดองเธอนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับว่าให้คุณสังเกตการเปลี่ยนตัวของแฟรงกี้คู่ผมดีๆนะครับเพราะแฟรงกี้คู่เนี่ย ถ้าหากเป็นสีเหลืองมันกันลดโจมตีสิบ turn ถ้าหากเป็นสีเขียวจากการเผาไหม้สิบ turn นะครับเปลี่ยนตัวให้ถูกต้องด้วยนะครับมาดูกันเลยครับ กลุ่มที่สามนะครับของจริงนะครับจะเจอกับการลดโจมตีนะครับสิบ turn นะครับเอ๊ะประมาณห้ามั้ง ใช่ไหมอ่าหกนะครับเจอลดโจมตีหก turn นะครับแต่จะเจอแฟรงกี้คู่ซึ่งกัปตันสีเหลืองล้างออกไปนะครับ ให้กดเปลี่ยนตัวครับแฟรงกี้ครับ เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็โจมตีไปเลยครับ กลุ่มสี่นะครับเจอกับ hawkins นะครับสีม่วงครับ เปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนนะครับแล้วก็ถ้าหากค่าเชนนะครับน้อยกว่า สองเท่า จะลดโจมตีนะครับแล้วก็กรอบสีฟ้าห้า turn โซ่แถวบนนะครับ อา สี่ turn ปิดไม่ตายห้า turn นะครับก็ใช้ไม่ตายของโหลดเป็นจางครับ แล้วก็มี buff ไม่ตายสอง turn นะครับลืมบอกแล้วก็ใช้เป็นซันจีครับ กดเปลี่ยนตัวครับแฟรงกี้คู่ครับแล้วก็โจมตีไปเลยครับ กลุ่มสี่ครับบอสตายไปครับแล้วก็มีบอสใหญ่ครับก็จะเป็น hawkins ตัวเดิมแหละ บอสใหญ่ครับ hawkins นะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ เลือดเราหายไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่กับตาลนะครับแปด turn อาบิลองเต็ม max เหลือห้า turn เปลี่ยนแก้วเป็นแก้วของระเบิดแล้วก็ว่างเปล่านะครับแบบสุ่มนะครับ หกเหลี่ยมกันทุกอย่างครับ buff มือแดงนะครับอ่าสี่ turn นะครับ ตรงจุดนี้ครับอ่าแล้วก็จะเพิ่มเวลาไม่ตายแถวสองแถวสามเพิ่มขึ้นหนึ่ง turn ด้วยนะครับ ใช้เป็นโซคิงก่อนครับไม่ตาย
お相手いたします。
ก็จะลด cooldown ไม้ตายเปลี่ยนแก้วนะครับแล้วก็จะมี buff เกราะนะครับ แล้วก็ buff อ่าเพิ่มค่า chain buff โจมตีพื้นฐานนะครับ แล้วกด skill ของ super card ครับ เพื่อเพิ่มความแรงนะครับ แล้วก็เอ่อไม้ตายของ ซาสกิครับทำการล้าง buff เฮ้ยเอาเป็นแฟรงกี้ก่อนนะครับแฟรงกี้ครับไม่ตายครับเพราะต้องการ buff ก่อนนะครับ ถ้าหากกดซาสกิเนี่ยมันก็ทับกันนะ
行くぜ。ドッキングだ。スタンバイ。ラキオヘッドチェンジ。アイアンパイレーツフランキー将軍。
โคตรเท่เลย <laughs> แล้วก็ซาสกิครับ
任せとけ。
ล้าง buff ใบกัปตันนะครับ แล้วก็มีการล้าง buff มือแดงเสริมด้วย แต่ถ้าหากคุณไม่มี หาตัวมาล้าง buff ใบกัปตันก็พอนะครับ เพราะโซคิงเนี่ยมันมีเกราะอยู่แล้ว แล้วก็แถมมีการมี buff กันตายด้วยหนึ่งครั้งเนาะยังไงก็ไม่ตายนะครับ หาตัวมาล้าง buff ใบกัปตันก็พอนะครับ แล้วกดเปลี่ยนตัวแฟรงกี้ครับแถวสองนะครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ บอสตายไปครับเกิดใหม่มาครับบอสมีสองชีวิตนะครับเกิดใหม่มาครับเลือดอยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านนะครับ ทำ damage ใส่เรานะครับแต่มีเกราะครับก็เลยไม่เป็นไรนะครับและเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วของพิษนะครับลดโจมตีครับสิบ turn ครับแต่แฟรงกี้เป็นสีเหลืองอยู่นะครับคือแฟรงกี้เนี่ยพอกดไม้ตายปุ๊บจะเป็นร่างคู่และพอกลายเป็นร่างคู่นะครับจะสามารถกันได้ทั้งอา buff ลดโจมตีและก็เผาไหม้เนาะ ตรงจุดนี้ครับให้กดเปลี่ยนตัวแฟรงกี้แถวสองครับและกดไม้ตายครับทำการ buff และก็ล้าง buff พิษนะครับ พอล้าง buff พิษออกไปนะครับเกราะพิษเอ้ยแก้วพิษก็จะหายไปนะครับแก้วพิษนั้นต้องหาตัวละครเอามาล้างพิษออกไปนะครับ และก็บอสนะครับมันจะจำกัดครับคุณสามารถกดโจมตีได้แค่สี่ตัวก็แนะนำว่าให้เลือกกดเป็นสีฟ้าให้หมดนะครับกดเหลืองหนึ่งตัวเหลืองหนึ่งฟ้าสามกดให้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับด่านบอส arena ครับของ hawkins ครับสิบสองดาวครับกับทีมโคตรอวยครับการผ่านด่านง่ายๆก็มีประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับดีไหมฮะสวัสดีครับ